สมาชิกนะครับ เราอยู่กับทีมงานของดุกด้างแสนเชิงเล็ก เรือดุกด้างหน้ายาวของนายเจมส์ สนามชนโคเขาแก้วนะครับ สนามเขาแก้วอยู่ลานสกานะครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือคู่เอก 3,200,000 บาท ระหว่างทีมสนามชนโคเขาแก้ว กับทีมหนองช้างเล่นพัทลุงนะครับ คู่ชนก็คือโหนดคมพยัคฆ์ สิงห์มงคลชัย เรือ 10 หมื่น เรายังไม่เยี่ยมทีนะครับ เรามาเยี่ยมดุกด้างแสนเชิงเล็กเรือหน้ายาวก่อนนะครับ นี่คือดุกด้างแสนเชิงเล็กเรือหน้ายาวของนายเจมส์ สนามชนโคเขาแก้วนะครับ สนามเสาธงกันชนวันที่ 10 กับวันที่ 9 กับวันที่ 10 นะครับ แล้วก็วันที่ 12 นั้นเปรียบวัว สำหรับคู่นี้นะครับ คู่นี้ คู่ 3 ล้านนี้เป็นคู่เอกวันที่ 10 ครับ คู่ 3 ล้านชนคู่เอกวันที่ 10 ครับ ขออนุญาตสอบถามควาญนะครับ อายุว่ากี่ปีได้ครับนะ
6 ปีครับ
6 ปีครับ อายุว่า 6 ปี ชนวัวนี้วัวที่
วัวที่ 6 ครับ
วัวที่ 6 ครับ วัวที่ผ่านมานี่เคยชนเสาธงไหมครับ
เคยชนครับ
เคยชนนะครับ วัวหนึ่งเนี่ยเราชนะจากไหนครับนะ
ชนะจากที่นี่ครับ
จากที่นี่ วัวสอง
นาทรายครับ
ชนะนาทราย วัวสาม
นาทรายสองหนครับ
นาทรายสองหน วัวสี่
เขาแก้วสองหนครับ
เขาแก้ว
สี่ห้าเขาแก้วครับ
สี่ห้าเขาแก้วนะครับ การชนป้วนเปี้ยนในแถวนี้ครับนะ ครับ กานี่คือประวัติคร่าวๆ ครับ ของดุกด้างแสนเชิงเล็กและดุกด้างหน้ายาวนะครับ คว้าชนะในฐานะคู่เอกพิเศษนะครับ กาเสื้อสามารถพร้อมกับรางวัลรถจักรยานยนต์ จากกำนันสุทัศน์ สโบสอนนะครับ หรือว่ากำนันเถงนะครับ กาสนามชนโคเสาธงนะครับ เป็นรายการพิเศษของกำนันเถงนะครับ กำนันเถงก็มอบรถจักรยานยนต์ให้นะครับ หนึ่งคันสำหรับฝ่ายชนะนะครับ ขอบคุณมากนะครับ